สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโอ๋มิตซูพระราม2นะครับ วันนี้จะพามาดูของดีของเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับ กับตัวในรุ่น New Xpander 2022 กับการแต่งที่เตรียมพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ นั่นคือในเรื่องตัว New Xpander แต่งพร้อมกระจังหน้าที่เป็นตัว X ผ่านหรือ Alphard นั่นเองนะครับ วันนี้จะพามาดูรายละเอียดว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มจากที่ด้านหน้านะครับ ก็ในเรื่องตัวกระจังหน้าชุดแต่งของตัว X ผ่านนะครับหรือ Alphard นั่นเองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวชุดแต่งเราให้เป็นตัวชุดแต่งของตัว Rider นะครับ ชุดแต่งเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เรามีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ ด้วยความที่รถเป็นสีดำนะครับ เราก็แถมในเรื่องตัวฝากระโปรงโลโก้ด้านหน้านี้ให้เป็นสีเงินให้ เพื่อให้รถมันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นไปนะครับ พอมาดูด้านท้ายนะครับ นี่คือตัวชุดแต่งของตัว Sport Rider M นะครับที่เป็นตัวด้านท้ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ เรามีให้ 2 จุดนะครับ ตัวชุดแต่งอย่างที่โอเคยบอกไปหลาย ๆ คลิปนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เรามีแบบให้เลือกนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ เบ้ามือจับเราก็ติดให้นะครับ กันสาดนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในว่ามีอะไรอีกนะครับ ด้านในก็จะมีในเรื่องตัวนี้ครับ จอ Android นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวจอกลางนะครับ และยังมีพรม VIP ให้ด้วยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลย เบาะได้เบาะหนังเป็นสีดำนะครับ นี่คือภายในนะครับที่เป็น7ที่นั่งนะครับ ติดพรมเรียบร้อย ติดจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่พาไปชมนะครับตัว New Xpander 2022 สีดำกับกระจังหน้า VIP Alphard นะครับที่เป็นตัวแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมในการแต่งรถรุ่นนี้มากเลยนะครับผมหวังว่าวันนี้จะถูกใจทุกๆคนนะครับ ถ้าใครชอบอยากแต่งแบบนี้นะครับ ก็ทักหาโอพระราม2ได้นะครับ วันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ